คือเราไม่ได้บอกว่า เออไอ้มายืนด่าเพื่อไทยข้ามขั้วตบัดสัตว์นี่คือเอ่อแบบว่าไม่มีอุดมการณ์เลยเรารู้ผมคิดว่าในมุมหนึ่งเขาก็คิดว่าเขาเขาจะทำอย่างนี้แหละเขาคิดว่าเขาชนไม่ได้ เขาคิดว่าเขาชนตรงๆไม่ได้เขามองไอ้ชนตรงๆแบบก้าวไกลมันคือเด็กอะไรเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาจะประนีประนอมแต่สถานการณ์มันก็คือว่า
ต้องประนีประนอม
ไอ้การประนีประนอมแบบเขาเนี่ยมันมันก้ำกึ่งกับการยอมจำนนไง แล้วการที่สูญเสียอำนาจต่อรองไปด้วยที่สูญเสียอำนาจต่อรองสำคัญคือเขาสูญเสีย
อืม
ความชอบธรรมทางการเมืองสูญเสียการสนับสนุนจากประชาชนที่มันที่มันเคยสนับสนุนเข้ามาตลอด ไอ้การสูญเสียตรงนี้ต่างหากที่สำคัญมากเลยใช่ไหมคือคือพอคุณประนีประนอมในในภาวะที่แบบหนึ่งคุณก็แบบว่า
อืม
ฐานเสียงไม่พอแล้วก็แล้วก็คล้ายๆกับว่าคุณไปแบบ คนปฏิเสธแล้วคุณปฏิเสธแนวทางของคุณแล้วคุณยังพยายามจะไปอย่างนี้อยู่อย่างเงี้ยนะคุณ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 หาเสียงแบบคล้ายๆว่าคนรู้อยู่แล้วว่าคุณจะประนีประนอมคุณเลยได้แค่สิบล้านเสียงอะไรเงี้ยแต่คุณก็ยังแบบพยายามจะบอกว่า
ครับ
ไม่จับมือนะไม่อะไรเนี่ยพอพอไปอย่างนั้นมันยิ่งแย่เข้าไปอีกใช่ป่ะภาวะอย่างนี้มันก็ทำให้แบบอืม ไอการที่แบบมันผิดแผนของเขาหมดอ่ะการผิดแผนเขาหมด มันก็เลยแบบเขาเสียความชอบธรรมทางการเมืองพอมาตกอยู่ฐานะอย่างเงี้ย มันก็เลยลำบากใช่ไหมฮะ คือคือแนวคิดแบบเอ่อแบบเพื่อไทยอ่ะความจริงหลายๆเรื่องมันก็ใช้ได้เราไม่ได้ปฏิเสธหมดหรอก อย่างเช่นเขา แต่มันเถียงกันได้นะอย่างเช่นเขาเถียงเรื่องเศรษฐกิจเขาบอกว่าถ้าเราบอกกำจัดทุนผูกขาด เขาบอกวิธีการเขาคือ ทำให้ จี ดี พี มันโต
แล้วก็ค่อยแบ่งใหม่
แล้วก็ แบ่งไปด้วยกัน
แบ่ง
อืม
เอออะไรเงี้ย
ทำเค้กให้ใหญ่ขึ้น
เออทำเค้กให้ใหญ่ขึ้น
ครับ
เคยเคยถามว่าเอ้าเนี่ยระบบราชการเนี่ยมันใหญ่โตมากนะ มันสิ้นเปลืองงบประมาณนะไม่เป็นไร ทำ จี ดี พี ให้มันโต
อืม
<laughs> ไอ้งบราชการเนี่ยมันก็น้อยลงไปเองอะไรเงี้ย
ครับ อืม
คุณทักษิณคนที่เชื่อมั่นตัวเองใช่ปะแล้วก็คิดว่ายังมีคนนิยมเยอะแล้วก็คิดว่าการที่ยิ่งแสดงออกมาก ยิ่งทำให้ได้รับความนิยม นั่นคือวิธีคิดของคุณทักษิณ
หมายหมายหมายความว่ายังไงครับ
ในขณะที่
หมายความว่ายิ่ง ยิ่งปราศรัย ยิ่งไปปรากฏตัวอะไรทำไมครับ
ยิ่งปราศัยยิ่งปรากฏตัวยิ่งมีบทบาทจะยิ่งดึงให้แบบคนที่นิยมแกเนี่ยรู้สึกว่า คือเนี่ยคุณทักษิณกลับมาแล้วคุณทักษิณกำลังมีบทบาทกำลังแบบกำลังจะแบบกำลังจะทำให้ประเทศไปข้างหน้าอะไรต่างๆเนี่ยคนคนที่เชื่อถือแกจะคิดอย่างนั้นใช่ไหม แต่ว่าไอ้คนที่ไม่พอใจอ่ะมันก็มันก็คิดตรงข้าม
อืมเป็นด้านกลับ
คนที่เกลียดคุณทักษิณมันยังมีเยอะไง เราเราพูดถึงดั้งเดิมตั้งแต่รัฐประหารสี่เก้าอะไรมาคนที่เกลียดคุณทักษิณมันมีเยอะ
อืม
แล้วก็คนที่มันไม่พอใจเรื่องเพื่อไทยข้ามขั้วแต่บัตรสัตว์เนี่ยมันก็สมทบเข้าไปมันก็เลยแบบกลายเป็นแบบ มันเป็นแรงต้านใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นแรงต้านทั้งที่ความจริงคือ คุณทักษิณกลับไม่กลับมองไม่เห็นส่วนเนี้ย
อืม
มองไม่เห็นส่วนนี้คุณทักษิณก็กลายเป็นว่าคิดว่าการที่ตัวเองไปแบบเนี่ยไป ไปพูดไปแสดงออกไปนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบทำให้คนเชื่อถือเชื่อมั่นถึงขนาดว่าเนี่ยจะไปแสดงวิสัยทัศน์ประเทศไทยใช่ไหมเอออะไรเงี้ยใช่ไหมเออกับค่ายเนชั่นอะไรเงี้ย
อืม
คืออันเนี้ยเราเราก็ไม่รู้ว่าถอนยังนะอะไรเงี้ยคือผมก็คิดว่า ไอไออาการแบบนี้คืออาการที่แกเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงแล้วก็เหมือนก็เคยมีคนพูดทำนองนี้ว่าคุณทักษิณเป็นคนที่ เออเหมือนไม่ใช่ไม่ฟังคนอื่นฟัง แต่แกมีข้อสรุปของตัวเองไว้ในใจแล้วอะ
อืม
แกคิดแกคิดของแกแล้วแล้วว่าไอ้สิ่งที่คนพูดต่างๆเนี่ยแกไม่ได้ แกตัดสินไปก่อนแล้วแกไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบ เอ่อทำตามอะไรเงี้ยคือ
อืม
ความเชื่อมั่นตัวเองแบบนี้ของคุณทักษิณเนี่ยมันถึงเป็นอันตราย
ครับพี่เอี่ยเหรอครับ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมองเห็นบทบาทของคุณทักษิณยังไง
คือ คุณทักษิณก็ยังเป็นศูนย์กลางนะจะใช้คำนี้ก็ได้ศูนย์ศูนย์กลางของ ทั้งปัญหาโอกาสและวิกฤตทางการเมืองอันนี้ผมมองย้อนตั้งแต่ที่เขาประสบผลสำเร็จตอนปี
ครับ
สี่สี่ สี่แปด ที่เป็นรัฐบาลสมัยแรกเลยนะอันนั้นนะทำให้ ความสำเร็จรอบนั้นนะทำให้แกเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของคำที่ว่าแหละทั้งโอกาสโอกาสหมายถึงโอกาสของการเติบโตก้าวหน้าของประเทศนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นปัญหาเพราะทุกคนความสำเร็จของแกไง ทำให้ มันไปโอเคความสำเร็จบางด้านบางเรื่องเนี่ย มันไปสั่นคลอนไปสั่นคลอนไปกระทบกับ เสถียรภาพทางอำนาจทั้งเศรษฐกิจทั้งอำนาจทางการเมืองของ เราใช้คำแบบ
ชนชั้นน
<laughs> ภาษาการเมืองทั่วไปก็คือชนชั้นนำที่ว่านี่นะมันมันมันเริ่มสั่นคลอนไงก็กลายเป็นว่าพอคน กลุ่มนี้เขาเห็นแบบเนี้ย แกก็เลยจาก ที่เป็นทั้งโอกาสกลายเป็นปัญหาที่พวกนี้กลุ่มชนชั้นนำเขาเขาหวั่นเกรงขึ้นมาไง แล้วมันก็นำมาสู่วิกฤตจริงๆนะ คือวิกฤตทางการเมืองในในรอบตั้งแต่หลังไทยรักไทย
ำยี่สิบใกล้
เป็นรัฐบาลต่อเนื่องมาเนี่ย
สิบเจ็ดสิบแปดปีนะครับ
มันอันเนื่องมาจากเกี่ยวโยงกับ กับคุณทักษิณคุณทักษิณทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ปฏิเสธไม่ได้เลย ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะความพยายามที่จะ พยายามจะโค่นล้มแกอ่ะ อันนั้นคือคือเป้าหมายตอนนั้นเลยพอเห็นว่า คุณทักษิณเนี่ย มา สร้างความสั่นคลอนเสถียรภาพของเขาเนี่ยกลุ่มการเมืองแบบเนี้ยจึงพยายามที่จะเดินเกม ลดทอนอำนาจของแกมาเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นว่ามันมันมันก็ต่อเนื่องมาเนี่ย แล้วจริงๆคุณทักษิณอย่างที่บอก เขาเหมือนที่พี่ถือพูดเขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงซึ่ง ซึ่งนั่นก็จริงๆก็เป็นข้อดีนะข้อดีของผู้นำแล้ว ก็จะไปว่าแกไม่ได้เพราะเขาก็ประสบผลสำเร็จมา สูงสุดในชีวิตของตัวเองทั้งในแง่ของการทำธุรกิจและทางการเมืองแน่นอนสิ่งเหล่านี้มันทำให้ คนก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเขามี มีองค์ความรู้มากพอที่เขาจะจะคิดจะตัดสินใจอะไรหลายๆเรื่องในแบบของเขา
อืม
เป็นเป็นนี่เป็นเรื่องปกติของเขา
คือ
เพราะนั้นในรอบกลับมาหนึ่งปีที่เขากลับมาแน่นอนเขาถึง ถึงทำการเคลื่อนไหวแบบที่พี่ถึกพูดเนี่ย คุณทักษิณไม่ใช่คนที่จะมานั่งอยู่หลังม่านอ่ะ
ไม่ใช่กลับมาเลี้ยงหลาน
อืม แต่อันนี้คือ คนก็จะพูดว่าแบบคุณทักษิณเนี่ยไม่เปลี่ยนนะหมายความว่าคืออย่าง ยี่สิบ ปีที่แล้วสิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นคล้ายเดิมพี่ถึกพี่เอ๋วรู้สึกอย่างนั้นไหมครับในในฐานะคนที่แบบว่าเห็นแกในหน้าสื่อมานาน
ผมว่าแกก็เปลี่ยนบ้างบางเรื่องใช่ไหม ความผมว่าความเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเป็นพี่โทนี่ เอ่อความเข้าใจหลายๆเรื่องแกก็เปลี่ยนนะ
อืม
อืม
แกก็ยอมรับเรื่องปัญหาเรื่องภาคใต้เรื่องอะไรต่างๆแล้วเราก็เห็นการปฏิบัติที่เป็นจริงเรื่อง เรื่องปัญหาภาคใต้สามจังหวัดในยุคคุณยิ่งลักษณ์ที่เอาคุณทวีลงไปทำงานใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีหลายเรื่องที่คุณทักษิณเข้าใจแล้วก็แกก็เข้าใจเรื่องจริงๆเรื่องสิทธิเสรีภาพแกเข้าใจมากขึ้น มันไม่เหมือนกับตอนที่แกบอกว่า ยู เอ็น ไม่ใช่พ่ออะไรเงี้ยจริงๆตอนนั้นเนี่ยคือแกแกก็
ครับ
รู้สึกว่าฮึกเหิมอ่ะใช่ป่ะในความที่มีอำนาจแล้วก็เนี่ย
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเข้าใจแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยที่ไม่เปลี่ยนเลยคือ ความคิดแบบเอ่อซึ่งเราก็พูดยากอ่ะเราจะไป พูดกับแกยังไงล่ะในในฐานะที่แบบเราเราเราอาจจะตัดสินตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าแกโตมาในฐานะระบบราชการและพ่อค้าใช่ป่ะ แกโตมาแบบในระบบราชการแล้วก็ต่อมาเป็นพ่อค้าแก แกก็เลย แกก็เลยไม่ไม่เชื่อถือเรื่องการทำการเมืองแบบ คือแกคิดว่ามันไม่ได้ผลอะอย่างที่แนวทางของเพื่อไทยเนี่ยก็คือคิดว่าการทำการเมืองแบบแบบก้าวไกลอะ ที่เอาประชาชนมามีส่วนร่วมมาปลุกประชาชนเรื่องให้มีส่วนร่วมในนโยบายต่างๆแล้วก็เข้าไปต่อสู้ เรื่องนู้นเรื่องนี้การปฏิรูปด้านต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
คุณทักษิณมองว่ามันไม่สำเร็จ
อืมแต่
วิธีคิดของคุณทักษิณคือไปไปดิว
อ่าแต่แต่
ดิวเนี่ยมันเป็นเรื่องของพ่อค้าและราชการมาตลอดนะ